ค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะมาชวนออกกำลังกายนะคะ ตามคุณหมอ ตามอาจารย์หมอทรงชัย เตชะสุวรรณนะคะ คือเขาส่งมาทางไลน์ให้ ก็เลยมาออกกำลังกายกันนะคะ มันจะได้ประโยชน์มากค่ะ ฟังคุณหมอไปด้วยนะคะ
ครับผมอาจารย์ทรงชัย เตชะสุวรรณ ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์จีนกับแพทย์ทางเลือก เมื่อกลางวัน นะครับวันนี้ ระหว่างช่วงเวลาตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยง ได้แนะนำการออกกำลังกายในศาสตร์จีนกับแพทย์ทางเลือก และหลายคน ไม่ได้จด แล้วก็จำไม่ได้ ก็จะขออธิบายตามวิดีโอดังนี้ครับ เมื่อตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาอันดับแรกนะครับ ต้องกินน้ำอย่างน้อย นะ100 ซีซี ส่วนใหญ่ที่เราจะวูบก็เกิดจากตอนเช้า แล้วก็ไปปัสสาวะ หลังจากนั้นนะครับก็มาที่เตียง นะครับแล้วก็ดูหมอนะครับอันดับแรกให้เอา นะครับอุ้งมือทั้งสองข้าง นะครับมาที่ขมับ แล้วหมุนไปทางด้านหน้า15ครั้ง แล้วก็กลับอีก15นะครับ อันดับ
อ้าวเลยตอนแรกท่าแรกนะคะเอาตรงนี้นะคะ กดไปที่ ขมับนี่นะคะ แล้วหมุนไปข้างหน้า15ครั้งอ้าว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เสร็จแล้วก็หมุนขึ้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ต่อไปเราไปดูท่าที่สองนะคะ
สอง ใช้นี่ครับตรงนิ้วเนี่ยครับไปกระตุ้น ที่เนี่ยขมับเบาๆนะครับ อีก30ครั้ง
คราวนี้ตรงนี้นะคะ ทำกระยุ่มอย่างนี้เสร็จแล้วก็ แตะที่ขมับ30ครั้งตามคุณหมอบอกนะคะอ้าว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30ต่อไป
ดับ3นะครับใช้มือขวานะครับ ตบที่อุ้งมือทางด้านซ้าย30ครั้ง
อันนี้30ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 22 23 24 25 26 27 28 29 30แล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 22 23 24 25 26 7 28 29 30
แล้วก็อุ้งมือซ้ายตบที่นี่ครับอุ้งมือขวา30แล้วก็ขอประทานโทษนะครับ ให้ยกเท้าขึ้นมา แล้วก็ทุบที่อุ้งเท้า
แล้วก็ ยกเท้านะคะ
ด้านซ้าย30ด้านขวา30
คราวนี้ยกเท้านะคะ กำปั้น ทุบที่อุ้งเท้านะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 3 24 25 26 27 28 29 30เสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ อีก30นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 22 23 24 25 26 7 28 29 30ฟังคุณหมอต่อไปค่ะ
ทำไม ต้องให้ทุบที่อุ้งเท้าสมัยก่อนสถานีอนามัยพวกเราจำได้ไหมครับ หมออนามัยเขาก็เอากะลามะพร้าวมาคว่ำและให้เราเดิน อุ้งเท้าคือศูนย์รวมอวัยวะทั้งหมด เท่ากับเราบริหารร่างกายทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปอันดับ4นะครับ ก็ให้เอามือซ้ายมาพาดที่ต้นคอ นะครับแล้วมือขวาตบที่จักแร้30แล้วก็สลับข้างละ30
มือซ้าย ที่ท้ายทอยนะคะ แล้วก็ตบที่จักระแร้ 30 ทีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30แล้วก็เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ท่าต่อไป
นะครับ ต่อไป ดูมือหมอนะครับ เอาตรงนี้นะครับชนกัน 30 ตรงนี้ 30 ตรงนี้ 30 ตรงนี้ 30 แล้วอย่างนี้ 30 แล้วก็ใช้นะครับ มือขวาเนี่ยครับ ดึงตรงง่ามมือด้านซ้าย ดึงอย่างเงี้ย 30
โอเค ขานี้ อย่างนี้นะคะ 30 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 27 28 29 30แล้วอย่างนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เสร็จแล้วก็ทางนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30แล้วก็อย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 25 27 28 29 30แล้วอย่างนี้นะคะ ดึงนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 23 24 25 26 27 28 29 30อย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30ฟังอาจารย์ต่อไป
แล้วดึงอย่างนี้30นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนิ้วก้อย กดลงไป30แล้วก็30นะครับหลังจาก
นี่นะคะกดที่นิ้วก้อยนะคะ นี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22 23 24 25 6 27 28 29 30แล้วก็เปลี่ยนมาทางนี้นะคะ นี่ค่ะ กดตรงข้างนิ้วก้อยนี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30
นั้น ดูนะครับใช้นิ้ว3นิ้ว ประกบตรงนี้ แล้วก็ใช้นิ้วที่4เนี่ยกดไปตรงนี้30ด้านนี้เหมือนกันก็กดไปตรงนี้30
โอเค เอา3นิ้ววัดอย่างนี้นะคะ3นิ้ววัดอย่างนี้แล้วนิ้วที่4ใส่ตรงนี้ แล้วก็กด30เอาพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30แล้วก็เปลี่ยนทางนี้นะ เอานิ้ววัด3นิ้วแล้วนิ้วที่4ไว้ตรงนี้ ได้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 18 19 20 21 22 23 24 5 26 27 28 29 30ค่ะต่อไปดู
ครับหลังจากนั้นก็ พอมีเวลาตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นอาจจะใช้เสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับให้ถอดรองเท้านะครับย่ำที่สนามหญ้านะครับสนามหญ้า แล้วก็ดูมือหมอนะครับสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอด
ไปเดินย่ำสนามหญ้า
กางมือออก นะครับ
นะคะสมมติว่าเป็นสนามหญ้าละกันเนาะ
เอามือประกบ นะครับ สูดเต็มที่ หมุนไปทางซ้ายแล้วก็ สูดเต็มปอดนะครับ เข้ามาตรงเฮ้อ สูดเต็มปอดปุ๊บแล้วก็ปล่อยเฮ้อ
อย่างนี้นะคะ สมมติเราไปยืนที่สนามหญ้า
ทำอย่างเงี้ยประมาณสัก10 นาที
เดินสนามหญ้าเสร็จแล้วก็บริหารปอดแบบนี้นะคะคุณหมอให้ทำอย่างนี้
เท่ากับเราออกกำลังกายถึง 45นาที เหงื่อจะออกทั้งตัวแล้วก็ได้ทั้งหมด
หายใจเข้าลึก
นะครับแล้วในช่วงว่างตอนไหนก็ได้หรือคนที่ใส่แมส
ๆออกแบบนี้นะคะ
สังเกตไหมครับคนไหนที่ใส่แมสแล้วก็ยี่ห้อดีๆนะครับ กลับไปบ้านเนี่ยเหมือนคนเมาเหล้ามันจะเบลอเนื่องจากว่า สมองเราขาดออกซิเจน วิธีการก็คือ ห้ามเกิน2 ชั่วโมง ให้เดินออกไปข้างนอกที่มันมีอากาศถ่ายเทมีร่มไม้นะครับดูอย่างนี้ครับสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดเลย สูดเข้าไปให้ได้10 วินาที เก็บกลับไว้10 วินาที ปล่อย10 วินาทีนะครับเป็นการเติมออกซิเจนให้สมองครับ แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างก็จะดีโดยคุณไม่ต้องไปเสียเงิน นะครับแล้วก็สามารถที่จะบริหารร่างกาย นะครับได้ด้วยตนเอง สำหรับเบอร์ของหมอนะครับ 086 115 8106 นะครับไม่มีค่าใช้จ่าย สวัสดีครับ
ให้เราดูหน้าอาจารย์หมอด้วยนะคะ อาจารย์หมอทรงชัยค่ะ มุมไหนเห็นชัดมุมนี้นะคะ อาจารย์หมอทรงชัยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะได้เหงื่อเลยค่ะอาจารย์